ติดนะส่วนใหญ่บางคนก็มีปัญหาเส้นเส้นสะบักจมนะ ลองมาดึงเส้นสะบัก
จม นี่ก็จม
จมไหม
จม
เอามือไว้ข้างหลังข้างๆอย่างนี้นะ
จมก็
หันข้อมืออย่างนี้เลยดู อย่างนี้นะ จับสะบัก
กระตุกขึ้นมาเลยคุณหมอ
เออเราจะกระตุกขึ้นมาเลยนะ
มันจะได้หาย
นี่สะบักแล้วเราก็จับแนวเส้น จับไว้
จับให้อยู่ลึกเลยอืม
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
นี่ไงดึงได้แล้วเนี่ย
จับได้แล้วกระตุกเลย
กระตุกขึ้นมา
อืมสบาย
ป้าให้กระตุกดึงขึ้นมาอย่างนี้นะ
ใช่
นะ
มันจะได้ไม่ปวด
นี่
จมจริงไหม
จมไหมเนี่ยเจ็บไหม
เจ็บไม่เจ็บเท่าไหร่หรอก
อ่า
อยากให้มันขึ้นมาคุณหมอ
เนี่ย
มันจมมันถึงได้ปวดไง
เอามือคีบๆนะ
อืมนี่หมอจับ
อย่าไปดึงหนังนะนี่ดึงหนังต้องจับ
อืม
เส้นใต้หนังมันจะมีเส้นหนึ่งเนี่ย
เนี่ยนี่หมอจับอยู่เจอแล้วเนี่ย
เนี่ย เออเจอแล้วใช่ไหม
นั่นแหละนั่นแหละ
เนี่ยมันจะดึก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 นะอย่างเงี้ย
แข็งโป๊กเลย
เออแล้วก็ดึงนี่ล็อกไว้
อืม
นะ
นี่แหละ บางคนจับไม่
เนี่ยตึกตึกแล้วเห็นไหม
อืมบางคนจับไม่เป็นนะหมอ
ใช่หมอจับเป็นไหม
หมอจับเก่งอ่ะ
อืม
บางคนก็จับไม่เป็นอ่ะ
เนี่ย ดึงเหรอ ดึงนี้ไปเรื่อยๆนะมันจะคลายได้เนี่ย
ใช่ ไม่หายปวด
นะดึงแล้วมันจะคลายได้เลยนะ
แข็งไหมตรงไหน
ไม่แข็งอะไรครับ ดึงไปเลยจนถึงแนวสะบักนะ
อืมถึงเลยแหละ
วิ่งนะร้อนดีไหมเนี่ย
นี่อืม
เนี่ยนะ ไปลองทำดูนะท่านี้อาจารย์ว่าทำใช้ได้ดีนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันดึงแล้วมันปวดคอนี่
ทำได้
แต่ต้องดึงให้ดีต้องเล็บยาวๆนะ
อืม
ผมก็ไปดึงนี่ผิดนะครับต้องดึงพยายามใช้พลังพลังมือ
ต้องฟักเข้าไปในเส้นเลย
ต้องอาจต้องฟักเลยฟักเข้าไปในแล้วก็ดึงเนี่ยอย่างเงี้ย
ถูกใช่เลยแหละ
เนี่ยใช่ไหม
ใช่
อืม เนี่ยดึงเลยเนี่ยเห็นไหมมันจะดึงกล้ามเนื้อใต้ใต้ใต้หนัง
ใช่แล้วถ้าดึงขึ้นมาตรง
นะ ไปลองดึงดูนะ
ถึงไหล่แล้วยิ่งดีใหญ่เลย